สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีดนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับ มีดทรงนี้จริงๆ หลายๆคนในประเทศไทยก็เห็นกันบ่อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ามีดทรงอะไร แต่ความพิเศษของมีดอันนี้นะครับ ไม่ใช่ความคม ไม่ใช่ความทน ไม่ใช่ความเท่นะครับ มีดอันนี้เป็นมีดที่ พี่หน่วยควบคุมไฟป่านะครับ เป็นคนให้ผมมานะครับ จริงๆ คือเขาให้พี่คนหนึ่งมา แต่พี่คนนั้นเขาบอกว่าเขาไม่น่าจะได้ใช้นะครับ แล้วก็มันไม่เหมาะกับเขานะครับเขาบอกเลยบอกว่า ผมก็ไปเยี่ยมพี่เขาบ่อยนะครับ ไปหาไปคุยไปอะไรเงี้ยบ่อยเขาก็เลยคิดว่าเขาอยากจะ ให้ของที่ระลึกผมมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ให้มีดเล่มนี้มานะครับ ซึ่งเป็นมีดที่เขาทำกันเองนะเป็นมีด หมอมีดอะไรไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ผมเรียกว่าไทยมาเชเต้แล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆ ทรงมีดทรงนี้ไม่ได้เป็นมีดที่ออกแบบหรือว่าดีไซน์ใช้งานในประเทศไทยหรอกนะครับเขาเลียนแบบมีดครูคริหรือมีดกรูขานะครับของนักรบมองโกมานะครับ หรือนักรบเปอร์เซียนไม่รู้นะครับ สักอย่างนะครับ ก็ ความพิเศษก็คือเขาให้มานะครับ ไม่ได้ซื้อแล้วก็เขาตั้งใจทำมานะครับ ก็ ตัวมีดนะครับ ก็จะเป็นมีดที่ใช้งานเราเห็นในหนังอะเนาะมีดที่ใช้ปราบแม่นาคปราบผีอะไรเงี้ยพวกหมอผีจะใช้อย่างเงี้ยหรือว่าพวกนายพรานใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวมีดเองก็จะเป็นเหล็กธรรมดาแหละ ผมเดาว่าน่าจะเป็นเหล็กแหนบนะครับ ฝักมีดเป็นไม้นะครับ ไม้ก็ไม่รู้ว่าแข็งหรือเปล่านะไม่เคยเอาไปใช้งานอะไรยังใหม่อยู่เลยนะครับ ผมได้มาโคตรนานแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 5 ปีแล้วมั้ง 4-5 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2013 หรือไงนี่แหละนะครับ ฝักมีดเป็นไม้นะครับ ไม้ก็มีสีอ่อนสีเข้มทาแลกเกอร์นะครับ แล้วก็รัดไว้ด้วย เชือก ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นหวายหรือว่าเป็น อะไรสักอย่างเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาตินะครับเขาก็ถักเป็นเบสหรือเป็นเปียนะครับ ถักมาแล้วก็รัด ตัวฝักมีดแบบนี้มานะครับ ก็ทำออกมาดีอยู่นะครับ ใช้ไม้ประกบกันนะครับ ด้านปลายจะเห็นว่ามี ไม้2ชิ้นนะครับ ประกบกัน แล้วก็ทาแลกเกอร์เพื่อป้องกันความชื้นกับน้ำมา ตรงนี้ก็ถักออกมาอีกนะครับ เป็นช่องร้อยเข็มขัดด้วยนะ ซึ่งก็สำหรับคนถนัดขวาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ด้านข้างคมมีดก็ชี้ไปด้านหลังนะครับ สันมีดชี้ไปด้านหน้า พกที่ชายเอวชายพกน้ำหนักก็เยอะอยู่นะหนักนะครับ ส่วนด้ามตัวนี้นะครับ เป็นด้ามเขากวาง ซึ่งเขาอันนี้นะครับ ได้มาก็คือเป็นเขากวางที่หล่นอยู่ในป่า ไม่ใช่เขากวางที่ไปล่ามาฆ่ามา แล้วก็ไปเอาเขามันมา ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นเขากวางที่กวางบางชนิดจะมีการผลัดเขานะครับ ทุกฤดูผสมพันธุ์หลังจากผสมพันธุ์เสร็จนะครับ ประมาณพฤษภามั้ง นะครับ ก็จะเริ่มผลัดเขาช่วงฤดูร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะผสมพันธุ์กันตั้งแต่ประมาณต้นปีช่วงอากาศเย็นนะครับ พอผสมพันธุ์เสร็จนะครับ เพราะว่าเขามีส่วนสำคัญในการใช้การเมทการจับคู่ เพราะว่ากวางมีเขาสวยๆหล่อๆก็คือตัวผู้นะครับ สู้กันอะไรเงี้ยสู้ชนะก็ได้ตัวเมีย พอสู้เสร็จแล้วเขาก็จะมีการผลัดเขาเก่าที่หักเสียหายนะครับ ทิ้งแล้วก็จะมีการงอกเขาขึ้นมาใหม่ เป็นเขามีขนๆอ่อนๆ แล้วก็เอาเขาไปรับกับต้นไม้ไปขุดกับดินทำให้เกิดความแข็งคม แล้วก็ขนตรงเขาก็จะหายไป เพราะฉะนั้นเขาพวกนี้เป็นเขาที่ เขาไม่ใช้งานแล้วนะครับ เขาก็ หลุดนะครับตามธรรมชาติไม่ได้ไปฆ่าเขานะครับ มีดก็จะอยู่ในฝักแบบนี้นะครับ ซึ่งฝักเขาก็มีกลไกล็อกที่ผมก็แปลกใจนะ คือเขาดีไซน์ได้แบบแปลกดี มีรูด้วยตรงนี้ ไม่รู้ทำไว้ทำไมนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ก็จับนะครับตรงด้ามแล้วดัน นิดนึงแล้วดึงออกมานะครับ มีดก็จะมีความยาวของใบมีดอยู่ น่าจะ ประมาณ 12 นิ้วมั้งนะครับ กลไกล็อกด้านในก็จะเห็นว่ามีการ แกะนะครับ คว้านเนื้อไม้ออกนะครับ ซึ่งผมว่าเขาตั้งใจทำมาก มันดูเหมือนมีดที่ขายตามโอท็อปอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นมีดที่พี่เขาทำ คือพี่เขาก็เป็นชาวบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพี่เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าแหละนะครับ เขาก็ใช้เหล็กอะไรที่เขามีอาจจะเป็นช่างฝีมือด้วยนะ เขาก็ทำ เป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กแหนบมั้งนะครับ เอามาเจียมาลับนะครับ ก็คมประมาณหนึ่งนะ ผมเห็นพี่ๆเขาก็ใช้มีดทรงนี้อยู่เยอะนะครับ มันเป็นมีด utility คือใช้งานอเนกประสงค์นะครับ จะเรียกว่าutility machete ก็ได้นะครับ มีดใช้งานอเนกประสงค์ เหล็กก็เป็นเหล็กคาร์บอนนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็มีการ ลับนะครับ การตีขึ้นมา ให้เกิดความคมนะครับของคมมีด นะครับ ประมาณนี้ปลายก็แหลมๆ คือเขาเห็น ใช้งานกันในหนังบ่อยนะครับ ด้ามมีดก็จะเป็นลักษณะคือโค้งตาม สันนะครับ ก็คือเป็น contour นะ โค้งแบบนี้เลยนะครับ มันจะเหมือนกับมีดทรงอะไรกูรูขามีดอะไรนะ มีดนักล่ามองโกอ่ะ มีดนายพรานอะไรเงี้ย แต่ว่าในหนังเราจะเห็นว่าเป็นพวกหมอผีอ่ะใช้สับมะพร้าวใช้ อะไรทำพิธีอะไรของเขาอะนะครับ ซึ่งผมก็บางทีคือก็ขำตรงที่ว่านึกถึงไอ้นี่ทุกทีเลย ตลกท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาชอบแสดงเป็นหมอผี ผมไม่รู้เขาชื่ออะไรที่ผมขาวๆแล้วไว้หนวดผิวเข้มๆนะครับ คือแม่งตลกอ่ะเห็นแล้วตลกขำนะครับ ทุกทีเลยถึงซีนนั้นหลายๆเรื่องเขาก็จะแสดงเป็นหมอผีนะชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะผมก็ชอบนะเขาก็จะมีใช้มีดปราบผีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตัวมีดก็จะเป็นลักษณะโค้งคือเหมาะกับการสับนะครับ ผมลอง ใช้ด้ามอื่นนะที่เป็นทรงเนี้ยก็ใช้สับพวกสับผักสับเนื้อหมูอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นอีโต้ได้นะสับได้สับไม้ผ่าไม้นะครับเหลาไม้ก็ได้ เพราะว่าเห็นเขาใช้จับอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาไม้ไผ่นะครับลูดเนี่ยลูดเหลาไม้เหลาอะไรแล้วก็ผ่าฟืนผ่าอะไรเพราะหนาอยู่นะแต่ปลายมันจะเรียวนะครับ ตรงกลางมันจะหนา ใช้โคนต้นไม้ใช้ถังหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เตรียมอาหารนะหั่นผักหั่นเนื้อสับเนื้อแล้วก็ปลายก็ใช้งัดใช้แทงได้ด้วย คือมันสารพัดประโยชน์มากแล้วก็น้ำหนักมันจะลงประมาณตรงนี้เพราะว่ามวลของเหล็กตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะเยอะนะใบกว้างแล้วก็หนาน้ำหนักก็จะลงตรงปลาย แต่ว่ามีดตัวนี้ไม่ใช่ full tang นะครับ ตัวด้ามมีดน่าจะอยู่ประมาณแค่แถวๆนี้นะครับ เท่านั้นเองไม่ได้ยาวมาถึงด้าม เพราะฉะนั้นก็ใช้งานหนักๆตรงนี้อาจจะหลวมคลอนได้นะ ซึ่งตัวล็อกตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเหล็กเหมือนกันแหละเป็นปลอกเหล็กนะครับ คลุมทับข้างใน แล้วก็ สอดเข้าไปในเขาสัตว์คือเขากวางนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีการขัดนะครับ ให้ตัวด้ามเนี่ยรู้สึกว่าเรียบลื่นขึ้นนะครับ มีการทำสีด้วยนะ ผมไม่รู้เขาใช้สีหรือน้ำมันเครื่องหรืออะไรทาหรือมันดำอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีการขัดแน่นอนนะครับ ใช้กระดาษทรายใช้เครื่องเจียเจียออกให้มันรู้สึกไม่กระดากมือเวลาจับคือด้านหลังมันจะเรียบนะครับ เห็นไหมส่วนตรงส้นก็จะบานๆหน่อย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฐานของเขานะครับ เป็นรากของเขา ด้ามก็พอดีพอดีน้ำหนักพอดีนะครับ ผมยังไม่เคยเอาไปใช้งานจริงเลย แต่ว่าใช้ด้ามอื่นของพี่เขาโคตรคมอ่ะ แต่พี่เขาจะไม่ใช้ฝักไม้นะครับ เพราะพี่เขาบอกว่ามันเก็บความชื้นนะครับ แล้วก็มันก็แตกเวลาใช้งานนานๆ เขาใช้ท่อ PVC มาเผานะครับลนไฟยังไงไม่รู้เขาก็มาทำเป็นปลอก แข็งแรงดีอยู่นะ คือโคตรคมอ่ะพี่เขาใช้กันลับกันแบบเขาลับมีดกันทุกวันนะครับ วันหนึ่งหลายๆรอบผมเห็นเขาเอาหินในน้ำตกมาลับอะไร คมแบบขนาดที่ว่า โกนขนหน้าแข้งนี่ยังน้อยไปอ่ะผมว่าคือเขาใช้แบบทำงานแบบ ทุกวันอ่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลนะครับ ทั้งทาน้ำมันพืช ทาน้ำมันมะพร้าวรวมถึงการลับการดูแลคมมันอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ก็เป็นมีดที่ผมได้มาเป็นของขวัญนะครับ เป็นของที่ระลึกจากพี่ๆหน่วยควบคุมไฟป่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ พี่เขาทำให้ นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็พี่ที่มอบให้ผมก็ นึกถึงตลอดนะครับ คิดถึงตลอดก็มีโอกาสก็จะไปเยี่ยมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชมนี่ก็เป็นมีดมาเชเต้นะครับ เรียกว่ามีดอะไรดีมีดเขากวางแล้วกันเนาะที่เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ดีใจมากและยินดีมากนะครับ ที่ได้มีดเล่มนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.